เอ้ยตื่นมาเปิดประตูมาตกใจง่วนงูนอนขดโองงอยู่ โอ้ยตายตาย เบิ่งผลงานของ น้องแมวนี่ล่ะน้องแมวของยายใสนี่ล่ะตัว ลุ่มกัดเถอะแล้วสามสี่ตัวก็สิลุ่มกัดงูเท่าแล้วพุ่น โอ้ย โอ้เพิ่งโซ่ผลงานตั้งแต่เกิดมาเห็นบ่ลูก โธ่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 เขาก็นั่นพุ่นน่ะ นอนขดลงงอยู่พันตายสนิทเด้อค่ะยังดิ้นอยู่เด้อค่ะเด้อ ยังดิ้นอยู่พุ่นน่ะ เว้ยตัวใหญ่อยู่เด้อค่ะยาวอยู่ยาวเป็นเม็ดพุ่นเลยพุ่นน่ะยังบ่ทันตายยังข้อเพิ่นยังสู้แพ้นั่นอยู่เด้อนี่ นี่หาใหม่มาเคลียร์เนาะเนาะ อ้าโถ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  เก่งจังเลยเด็กๆ ขอบใจนะลูก ใจนะ อืมพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันชูคออยู่พุ่นน่ะ โอ้ยตายเลย ไปจ้าจ้าไปจัดการโอ้ยเว้ยยังชูคอยังเหลืออยู่เด้อค่ะเนาะบ่ทันตายเนาะเนาะ บ่ทันตายบ่ทันตาย